ค่ะขอกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะมื้อนี้กะ มาไหว้วันพระเนาะค่ะกับคุณพ่อคุณแม่น้องพีมนะคะ กะมื้อนี้รู้สึกว่าได้ข่าวว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะ FC เนาะ ทางช่องกะจะเป็นสื่อกลาง เอาบรรยากาศฝาก FC นะคะมื้อนี้พิธีการไหว้นะคะ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เพื่อจะบ่พลาดแนวทางเด็ดๆดีๆจากทางช่องทางช่องจะเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้น FC ก็ใส่วิญญาณในการรับชมนะคะ งวดที่แล้วอันเลขพ่อน้องพีมแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ งวดนี้สิมาลุ้นไปพร้อมกันเนาะ กับความฝันเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีนะคะก็มีสายบุญสาย FC
โอ้มีหัวหมูมีอะไรมาไหว้พร้อม
ถวายหัวหมูนะคะมื้อนี้เนาะ
ครับ
โอ้เอาครับผมสาธุครับ
โอ้ FC ส่งอันผ้าห่มมาให้บ่ค่ะ
ครับ FC เพิ่น
ที่
รู้ตน
ครับ
เพิ่นเลยส่งปัจจัยมาให้
อ๋อ
ซื้อ
ตอนนี้เราก็เหลือแค่โซลาร์เซลล์
และ
ที่จะติดศาลปู่ศาลย่าเรานี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
โอ้ย
สวดมนต์มันมืดเหรอครับ
ค่ะ
แม่นครับบ่เห็นหุงอยากได้โซลาร์เซลล์อยู่ครับ
อืม ครับ
ตอนนี้กำลังเตรียมของขึ้นไหว้เนาะค่ะ ความฝันเพิ่นแม่นแม่นๆเด้อค่ะ FC งวดที่แล้วเขาความฝันคุณพ่อของน้องพีมนะคะ คุณแม่ฝันได้ยังผู้นี้งวดนี้สิได้ถามเพิ่นอยู่ค่ะมื้อนี้เนาะ
108องค์ผู้ทรงญาณ อีกล้วนทั้งเจ้าบาดาลรุทธาพระแม่คงคาพระแม่ธรณี น้องเชวิกายาวาจา จิตตังอหังวันทา นางพญานาคินี
มื้อนี้น้องพีมบ่ล่ำบ่ค่ะ
ล่ำบ่มึง
โอ้ยน้ำบ่โอ้ยเขียนเลย
ล่ำโอ้ล่ำอยู่ ให้พูดว่าสั่น
เอ้ยบอกเรียกอีหยังเนาะ อาจารย์แหล่เนาะพากันมาคาดเอวมา
เขียนอาจารย์แหลม
โอ้ยมาแบบ
มันมีโชคมีลาภนำครับ
ค่ะ
อืม
เพิ่นให้ผมมาบอกพ่อดำ
ครับ
ให้บอกปู่ตาอยู่นี่
อืมปูดำ
ขอโชคขอลาภนำปู่นำย่าเฮา
ค่ะ
ผมก็ได้มาเกริ่นมาบอกเพิ่น ถ้าถูก85
อ่า
หรือถูก82นี่เพิ่นก็สิ จัด เครื่องเซ่นไหว้ผลหมากรากไม้
อ๋อบนปู่ตาไว้
อืม
ครับ
ครับอืม
ก็เลยถือของเพิ่นอีหลี
โอ้ครับครับ
ครับเพิ่นได้ส่งปัจจัยมาให้มาซื้อผลไม้หัวหมูถวายปู่ตา แต่ว่าเครื่องผลหมากรากไม้ถวายพ่อปู่แม่ย่าเฮานะครับ
โอ้สาธุครับสาธุ ครับผม
ก็เลยว่า
ค่ะ อันกะ คือว่ามีความฝันแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ฝันเมื่อคืนบ่
แต่ว่าอยากให้แปลเอาเองแม่นครับ
ครับ
โอ้โหฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆ
ผมย้านมี <laughs> เลข7อีกอยู่เด้อ
โอ
โอ
พี่น้อง
้
้
บัดนี้อันได้แก้ความฝันให้ไผไปค่ะนี่
บ่ครับบ่ทันได้เว้าอิหยังอยู่
โอ
โอ้แอดมินเป็นช่องแรกที่ได้ฟังแม่นบ่ค่ะความ
้
แม่นครับแม่นครับ
ฝัน ตื่นขึ้นมาได้เว้าความฝันโลด <laughs> ค่ะ
แม่น มันสิแปลจั่งใดล่ะฮึ
ฝัน ฝันว่าจังใดค่ะเอาแปลช่วยกันเอาบัดนี้
ครับ ครับฝัน
ฝันว่างูใหญ่แหมครับสามตัว
อ่า
บ่แม่นองค์ปู่องค์ย่างูใหญ่
งูใหญ่
แม่น
สามตัว
บ่แม่นองค์ปู่องค์ย่า
สามตัวเนาะ
ดำปึ๊ดเลย
อืม
อืม
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
มาหาอยู่เนี่ย มาหาเพิ่นก็บ่ว่าอิหยังดอกก็บ่เว้าอิหยังมาหาผมก็นั่งเบิ่งเพิ่นอยู่เพิ่นสิไปไสมาไสเนาะ พอผมเหลียวเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็งวกเบิ่งผมคือเก่าผมเหลียวเบิ่งอีกก็เหลียวเบิ่งผมอีกคือเก่า
อืม
บัดทีนี้ผมเลยเหลียวเบิ่งเพิ่นโดนๆเพิ่นขดเข้าขดเข้าแหม ขด
โคดโต
ครับขดตัว
อืม
ผมย้านเลขมีศูนย์อยู่0กับ7
07
ตามที่ผมคาดคะเนซื่อๆเด้อเป็นแนวทางให้
70
ตามที่ผมเห็นในความฝันนะ
ครับครับ
จากสามที่ว่ามาสามตัวงูใหญ่นะ
อืม
370
โอ้มันแม่นอยู่บ่ฮึ
ไม่แน่นะ
อะ
อิหยัง พ่อน้องพิมพ์สิตีว่าจังใด
งูใหญ่มาสามตัวผมเหลียวเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยัง
ครับเอาทีละคนนะครับถามทีละคนนะครับผม
บ่ให้เพิ่นแปลโลดเด้
พอผมเหลียวเบิ่งเพิ่นสองสามครั้งเพิ่นผัดขดเป็นวงกลมให้ผมเบิ่งเลย งูใหญ่สามตัวแล้วก็เหลืออยู่ตัวเดียว ขดใส่กันเหลืออยู่ตัวเดียวขดลักษณะคือจั่ง เราเขียนเลขหนึ่งเขาเอิ้นหยังก็อันหัวมนๆแหม อาราบิก หรืออินโด
อืม
เลขหนึ่งไทยแหม เพิ่นขดรวมกันนะมารวมอยู่หม้องเดียว
ครับ
งูใหญ่สามตัวแล้วเหลืออยู่ตัวหนึ่ง ชูขึ้น ก็เหลียวเบิ่งผมอีกผมก็เหลียวเบิ่ง นั่นแหละครับที่ผมฝันฮะ
371
แม่นบ่อาจารย์
พ่อน้องพิมพ์แปลโลดค่ะ พ่อน้องพิมพ์คิดว่าสิเป็นตัวใด
ผมว่า071
071
710นี่แหละ071อยู่ภายในสามตัวนี่แหละ
อ๋อ
แต่สิสับบางถือบ่ทันล่ะ
ครับ
งูจักโตกะค่ะ
สามครับ
นั่นแหละครับสามนี่
อืม
งูมาสามตัวแต่ว่าที่ผมเหลียวเบิ่งเพิ่นเหลียวเบิ่งสองสามครั้งเพิ่นบัดขดใส่นำกันเลยบาดนี้
ครับ
ขดเป็นวงกลมแล้วชูขึ้นเหลือตัวเดียว ชูขึ้นเหลือตัวเดียวนะขอเน้นขอย้ำครับชูขึ้นเหลือตัวเดียว แต่ว่าไอ้ที่ว่าชูขึ้นเนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆลักษณะคือยังขดเป็นวงกลมนะครับแล้วยกขึ้นจังซี่แหม ผมเลยสะดุ้งตื่นเข้าไป
อืม
แต่งูตัวบักใหญ่งาม
สีอะไรครับพ่อน้องพี
ออกสีดำๆเงาวับเลยครับ
ครับ
ดำปึ๊ดเลยล่ะดำจนเงา
อืม
แต่เพิ่นก็บ่ได้ทำลายอิหยัง
ขดแบบไหนครับลองเขียนให้ดูหน่อยครับ
อันจังซี่แหมครับ จนสะดุ้งตื่นเนาะ
ครับ เอาให้น้องพีมเขียน
เลขสิบ่มามีศูนย์บ่ค่ะ
ให้ดูนะครับผม
เลขสิบ่มีศูนย์ เพิ่นโคดเนาะงูก็ได้ พ่อน้องพีมว่า เดี๋ยวให้พ่อน้องพีมแปลให้เนาะค่ะ FC
นี่นะครับเด้อลักษณะนี้เป็นขดใส่จังซี่สามตัว
โอ้หันยกตรงๆแล้วค่ะ
สามตัว นี่
อืม
สามตัวแล้วเหลืออยู่ตัวหนึ่งนะครับเด้อ นี่คือเพิ่นชูข้ออยู่จังซี่นะครับ งูใหญ่สามตัวนะครับ
เป็นโคดแบบนี้
ลักษณะแบบนี้เลยครับขดใส่กัน
FC ว่า130นะสัน
130
มีครูคอมเมนต์มา
แต่ว่างูนี่เป็น7นะผมคิดว่า
ค่ะ
แต่ก็ลองให้เพิ่นแปลเบิ่ง
ครับ
ค่าโศกไผโศกมันผมเป็นแนวทางให้เนาะ
ส่วนพ่อน้องพีมนี่จะตีเป็นตัวไหนครับ
ผมมักศูนย์ ต่อไป เพราะว่าคนเป็นวงกลมให้ผมเบิ่งแหมแต่ว่ามันผิดประเด็นที่ว่ายกหัวขึ้น
ครับ
นี่แหละ
วิ่งศูนย์ไว้เออสันเถอะ
ประมาณนั้น
อืมค่ะเอา ฟังซอยกันตีซอยกันเด้อค่ะ
ลองฟัง
เอาพ่อน้องพีมลองเขียนดูครับถ้าพ่อน้องพีมชอบตัวไหนเอา
ถ้าตีพ่อน้องพิมพ์สิตีเป็นตัวใดเขียนอีก
เราเขียนใส่เลยครับ
เพิ่นสิว่าสวัสดีครับซะบ่คันแปลบ่ถูก
หน้าหนึ่ง
เอาไม่เป็นไรครับ <laughs> เป็นแนวทางครับผม
บ่เป็นหยังค่ะ
บ่
เอาคือว่าเอาความคิดของคุณพ่อน้องพิมพ์คิดว่าสิเป็นนะ ค่ะเพราะคนก็อาจสิตีบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ
ครับเอา
ค่ะแต่ว่า FC ก็อยากฟังพ่อน้องพิมพ์ตีจังซี่นะเพิ่นก็บ่อยากฟังทางแอดมินตี
ครับ ตีไม่ถูกก็อย่าด่าเพื่อนนะครับเนอะ
เอาตีซอยกัน
ผมบ่แปลบ่เก่งแหม
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะเอาตามพ่อน้องพิมพ์มั่นใจ
แต่ว่าขึ้นมักนี่01 สองตัวนี่ ครับขึ้นมักนี่01เด้อขึ้นมัก
อืม โอ
017
้ พับเลยค่ะเออเออค่ะ คืดมักน้ำอยู่ค่ะเมื่อคืน
มองไม่เห็นเลยครับ
ฝันตรงกับพ่อน้องพิมพ์คือว่าได้เงิน10,000เมื่อคืนเนี่ย
นั่นเห็นบ่ครับ
แปลกเนาะพ่อน้องพิมพ์ถามว่าอันแอดมินบ่ฝันดีบ่เพิ่นว่า
ครับ
ฝันอยู่ค่ะฝันตัวนี้ล่ะตัวได้เงิน 10,000เมื่อคืนเนี่ย
ก็สิว่าจังซั่นที่ว่าฝันว่าเบิก งวดที่แล้วที่ว่าแม่น้องพีมฝันว่าเบิกทรัพย์แจกเงินคนละพันคนละพันแหม
ค่ะ
ก็เลยมาฝันนี่ล่ะฝันต่องวดนี้
อืม เพื่อฝันส้นกันก็ส้นกันดีๆเด้อค่ะเมื่อคืนเบิกทรัพย์ฝันว่าไปทำงาน10 มื้อได้เงิน10,000
น่า
อีหลีได้อพ่อน้องพิมพ์บ่คิดว่าสิตรงกับพ่อน้องพิมพ์พ่อน้องพิมพ์ถามก็บ่กล้าเว้าฟังเลยว่างั้น
ครับ เพราะว่าตั้งเว้าความแม่นเนาะครับเนาะ อันนี้เว้าได้บ่ครับตั้งแต่ไป
ครับได้ครับ
เว้าได้ค่ะ
สวดมนต์อยู่บ้านเบิกทรัพย์
ค่ะ
รับขันรับหยังก็
ค่ะ
ฝันดีก็รู้สึกดีมาตลอดนะครับเนาะ
ฝันคิวมาเลยว่าซั่นเถาะ
แม่นครับ
งวดนี้ตรงกันนะคะ
มองเห็นไม่ชัด
ว่าสิบ่เว้าให้ฟังเด้เมื่อคืนฝันว่าไปทำงาน
ผมว่าสิบ่ทันเว้าเดะนี่ผมว่าสิอีกจักมื้อสองมื้อให้เพิ่นมาหาอีกจักครั้งก่อนค่อยสิย้ำให้ดอก
<laughs> สิเอามั่นใจก่อนเนาะ
น้องพ่อน้องพีมาใกล้ๆนะครับ
เพราะว่า
FC มองเห็นไม่ชัดครับผม
ผมถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อดีนะครับ
แม่นค่ะ แสดงว่าเลขสิเข้าแล้วค่ะนี่
ครับเด้อ
เพราะว่าเพิ่นกะ เมื่อนี้ก็แปลกๆอยู่พ่อน้องพิมพ์ถามว่าอันแอดมินฝันบ่เนาะซั่นคือจังเพิ่นฮู้นี่ว่าเป็นตัวเดียวกัน บ่ได้นัดกันมาก่อนเนาะ
อันนี้บ่ได้นัดกันครับ แอดมินก็เพิ่งมาเบิกทรัพย์ก็เพิ่งมาเนาะอาจารย์แหล่เนาะเพิ่งมาพร้อมกันบางใดนี่ล่ะ
เพิ่งมา
ครับมาพร้อมกันนะครับอาจารย์แหล่ก็เพิ่ง
แม่น
ครับ
มาเหมือนกัน
คือเพิ่นเว้าความฝันให้ฟังเลย
ครับ
ค่ะก็บ่ได้เตรียมกันก่อนแล้วก็บ่ได้เว้าให้กันฟังก่อนจะถ่ายคลิปเนาะ เอาแบบสดๆเลยก็บ่คิดว่าเลขสิตรงกัน
สดๆครับ แต่ว่าคิดมักนี่ผมตามที่ผมเห็นในความฝันเนาะ
ค่ะ
ผมคิดว่ามีศูนย์แท้คิดว่า
อืม อื
แล้วชูข้อขึ้นจากงูสามตัวงูใหญ่
ม
ยกขึ้นแหม
งูสามตัวใช่ไหมครับ
แต่ อย่าลืมสามเด้อล่ะ
37
เพราะงูมาสามตัว FC ตีเอาเด้อบาดนี้
อ่ะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าอันเพิ่นกะ
ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อครับ
บาง ค่ะ
FC สายบุญผู้ที่เบิ่งทางช่องอยู่ตอนนี้นะครับเนาะผมเป็นแนวทางเป็น
ค่ะ
สื่อกลางให้นะครับ
ค่ะ แต่ว่าคิวอีหลีค่ะ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปกันมาเลขเข้าสู่งวดเลย อีหลีเนาะค่ะ
<laughs>
บ่เขาคุณพ่อเขาคุณแม่บ่งั้นก็เขาเทิงพ่อเทิงแม่เนาะ
ครับ
ครับครับ
ส่วนมากก็คิวตลอดนะคะ
ครับผม ยังไงก็อย่าลืมสามตัวนะครับผมอ๋อ
ครับ
งูสามตัว
ไปคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ
คอมเมนต์ใต้คลิปได้
แต่ว่าแปลกอยู่เดะครับมาสามตัวแล้วคดให้เห็นนี่ผมว่าต้องเลขอยู่ในนี่ล่ะแต่ว่าผู้ใดสิเบิ่งเป็นเท่านั้นล่ะ
ครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนก่อนนอนผมบอกว่าอีพ่อมาหาแหน่เด้อมื้อแลง เพราะว่ามีผู้ร่วมถวายผลหมากรากไม้นำเพิ่นรู้ตนเพิ่นซื้อผ้าห่มให้หลานน้อย
ครับ
เพิ่นช่วยเหลือทางครอบครัวนะครับ ผมก็เลยอยาก
ยกกันสูงจักหน่อยนะคะ
ขอโชคขอลาภ ให้ทาง FC ทางสายบุญเพิ่น
พอดี ค่ะ
เพื่อเพิ่นได้หยิบฉวยลอตเตอรี่ค่าเห็นค่าถือตัวมักเพิ่น
เนาะค่ะ
ค่ามีโชคมีลาภนะครับเลยบอกว่าพ่อมื้อแลงมาหาลูกแหน่เด้อมาอีหลีครับ
ครับ
อืมเอฟ
แต่มาในนี่แหละใน
มีคอมเมนต์มาแล้วค่ะ
ร่างงู
FC ว่า730 780ว่าซั่น จ้ะเพราะว่า
780 ครับลองแปลเบิ่ง แต่ว่าความรู้สึกพ่อน้องเพียมนี่
037ช่วยกันแปล
80% ไป
ค่ะ
แค่ศีลแรกนี่ฝัน
ครับ
อืม
แต่ต่องวดทีไรเข้าตลอด
ชุดงวดที่แล้วก็ต่องวดเด้ที่เขานะ
แม่นครับ
185นะ
แม่น
คือให้พ่อน้องพีมมั่นใจจังค่อยมาสรุปโค้งสุดท้ายเอาเนาะ
ครับ
ตอนนี้ฟังไปคร่าวๆซะก่อนเนาะ
ครับครับลองแปลใส่กันเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นแนวทางให้ครับค่าโชคค่าหมาน
ค่ะ
นะครับ แต่ว่ามี FC เพิ่นบอกว่าอันทางเมืองนอกเพิ่นบอกว่าจุดธูปให้แหน่ว่าซั่นว่า
จุดได้ยังค่ะ
ยังครับ
โอ้
ครับแล้วพ่อน้องพีมจะจุดวันไหนครับ
อันทูบนี่ยังสัน360
อันของอันน้องพีม
น้องพีมจุด
ครับ
อ๋อรอบก่อน
รอบก่อนไหมครับ
โอ
อ๋อ
้ ว่าแม่นรอบนี้
บ่ทันได้จุดครับบ่ทันได้จุด
โอ้
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าจุดให้แหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
โอ
อืม
้
ค่ะ เอาก็ลองจุดเบิ่งเนาะค่ะบาดนี้
อ๋อต้อง ต้อง พ่อน้องพีมจะจุดวันไหนก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
ครับครับครับ
โอ้
เนาะ ครับ
เดี๋ยวมันสิหลายตัวโพด
ปล่อยไปที่ละหน่อยก่อน01701
ครับ
ค่ะ FC ตีเอาเนาะค่ะ ความฝันเพิ่นแม่นอีหลี
วงกลมให้อยู่นี่นะครับเด้อ01เห็นบ่พี่น้อง
อันนี้คือเลขเพิ่นมัก
ใกล้ๆครับโอเค
เลขพ่อน้องพีมมักนะคะ แอดมินกะสิบ่ขอตีนะคะ เพราะว่า FC เพิ่นกะบ่อยากให้แอดมินตีปานใด
เดี๋ยวไม่
<laughs>
เพิ่นย้านมันบ่ใกล้เคียง
อันนี้บ่ได้เตรียมกันมาก่อนนะครับเด้อผมถามแอดมินเพิ่นว่าได้ฝันบ่น้อทางเบิกทรัพย์
ค่ะ เออ
บังเอิญตรงกันเนาะ
แปลกเนาะ
ครับ
มื้อนี้พ่อน้องพีมถาม <laughs> สุเทียเพิ่นบ่ถามค่ะเอา ค่ะนี่คือตัวเลขในมือวันพระสำหรับงวดนี้นะคะ017เป็นความฝันครั้งแรกของพ่อน้องพีม ค่ะ FC ก็จับตามองไว้เนาะค่ะ ความฝันเพิ่นคิวอีหลีเนาะค่ะ FC เนาะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานกราบขอบพระคุณ FC เป็นอย่างสูงที่ได้เข้ามาติดตามเบิกทรัพย์นาคีนะคะ ได้เป็นกำลังใจแอดมินก็ดีใจหลายที่ FC ได้เข้ามาชมเนาะ บาดนี้ก็สิได้ลงห้านนะคะ สิได้นำหาแนวทางฝาก FC อีกนะคะ FC ก็ต้องใส่วิจารณ์ในการรับชมเนาะค่ะเพราะว่ากสิมีหลายสำนักหลายอาจารย์นะคะสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีค่ะ